เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนของการเคหะแห่งชาติ ร่วมกับกรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อร่วมกันเสริมสร้างอาชีพ ลดความเหลื่อมล้ำ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ในพื้นที่จำนวน หก โครงการได้แก่ โครงการบ้านเอื้อทรนาจอมเทียน จังหวัดชลบุรี โครงการบ้านเอื้อทรหาดใหญ่ลพบุรีราเมศ จังหวัดสงขลา โครงการบ้านเอื้อทรปทุมธานีสี่แยกปทุมวิไล จังหวัดปทุมธานี โครงการบ้านเอื้อทรเชียงใหม่หนองหาน จังหวัดเชียงใหม่ โครงการบ้านเอื้อทรขอนแก่นบ้านเป็ด จังหวัดขอนแก่น และโครงการเขตชุมชนดินแดงสอง เขตดินแดง จังหวัดกรุงเทพ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยในชุมชนของการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศ โดยมีนายดุลมชัยวิวัฒน์บวรวงศ์ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นางสาววนิดาสุทธิช่วย ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมผู้บริหาร และผู้บริหารงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยทำพิธีเปิดณโครงการเขตชุมชนดินแดงสอง ลานกีฬาบริเวณแฟลต ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม
ครับก็วันนี้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยการเคหะแห่งชาตินะครับพร้อมสามหน่วยงานที่ได้ทำความร่วมมือกันไว้นะครับก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับกรมการจัดหางานสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับมาร่วมเปิดโครงการนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเราไปเปิดโครงการที่เมืองใหม่บางพลีนะครับในการที่จะนำเอาเรื่องของอาชีพนะครับมาพัฒนานะครับ upskill reskill ให้กับพี่น้องที่เป็นผู้พักอาศัยของการเคหะแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านวราวุฒิศิลปะอาชาตลอดจนคณะกรรมการการเคหะแห่งชาตินะครับก็ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของการพัฒนาอาชีพนะครับการดูแลพี่น้องนะครับให้มีอาชีพให้มีรายได้นะครับเพื่อเป้าหมายสุดท้ายในการลดความเหลื่อมล้ำนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายพื้นที่นะครับจากเดิมที่เราไปเปิดโครงการที่เมืองใหม่บางพลีนะครับวันนี้เราเปิดอีกหกโครงการนะครับพร้อมกันนะครับมาเริ่มที่จุดถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการแห่งชาตินะครับคือพื้นที่โครงการที่ดินแดงนะครับวันนี้ก็มาเปิดที่ศูนย์ดินแดงนะครับเป็นที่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 สองนะครับแล้วก็ได้ เปิดพร้อมกันนะครับโดยใช้ระบบซูมนะครับให้กับอีกหกอีกห้าพื้นที่นะครับโดยโครงการนี้นะครับก็จะเป็นในเฟสแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปีงบประมาณถัดไปนะครับเราก็วางแผนที่จะกระจายเพิ่มอีกนะครับหกพื้นที่นะครับในทั้งทั่วทุกภูมิภาคนะครับก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในเรื่องของอาชีพนะครับแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพให้กับพี่น้องนะครับที่เป็นผู้พักอาศัยในพื้นที่ของการแข่งชาตินะครับทุกๆหน่วยงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็ยกระดับนะครับฝีมือแรงงานให้กับพี่น้องตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ทั้งนี้ภายในงานได้มีการจัดแสดงบูธนิทรรศการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ข้อมูลและบริการแก่ผู้เข้าร่วมงานอย่างครบวงจร